สารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอกอัครมเหสี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นพระธิดาพระองค์ใหญ่ ของพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้านักขัดมงคลกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถประสูติแต่หม่อมหลวงบัวกิติยากรเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ทรงได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันราชาภิเษกสมรส ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ วังสะปทุม และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงฐานันดรศักดิ์สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ และในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี นับตั้งแต่วันมหามงคล ราชาภิเษกสมรสจนบัดนี้พสกนิกรไทยทั่วทุกหมู่เหล่าได้เห็นพระราชจริยวัตรอันงดงามของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตอาชีพและความเป็นอยู่ของบุคคลผู้ยากไร้และประชาชนในชนบทห่างไกลอยู่มิเคยว่างเว้น และได้ตามเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทั่วทุกหนแห่งโดยมิเคยทรงเหน็ดเหนื่อย ทั้งยังมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจช่วยแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาความเป็นอยู่สร้างความผาสุกให้ราษฎรของพระองค์ หนึ่งในพระราชดำริที่สำคัญที่แสดงถึงพระราชปณิธานอันมั่นคง คือพระราชดำรัสที่พระราชทานเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ความว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำพระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันก็จะสร้างป่า จากพระราชดำรินี้จึงเกิดเป็นหนึ่งในโครงการที่สำคัญและให้ประโยชน์อย่างยั่งยืนแก่ราษฎร คือโครงการในพระราชดำริที่เกี่ยวกับป่าไม้
ด้วยพื้นที่ของป่ารอยต่อห้าจังหวัดถ้า เราย้อนไปดูในอดีตเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกป่าพนมสารคามซึ่งมีพื้นที่ที่กว้างมากนะครับแต่ด้วยเกษตรกรได้ทำพืชเศรษฐกิจแบบเชิงเดี่ยวเนี่ย ก็เลยทำให้พื้นที่ป่าเนี่ยเริ่มหดหายไปปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมาจากคน ที่ทำให้พื้นที่ป่าเนี่ยลดน้อยลงพอปัญหาแบบนี้มันถูกกระจายออกไปก็เลยทำให้สมเด็จพระราชินีนะครับพระองค์ท่านเนี่ยสนใจเรื่องป่าก็เลย ลงมาพื้นที่เพื่อดูว่าจะหาทางแก้ไขหรือช่วยเหลือชุมชนหรือชาวบ้านอย่างไรนะครับณปัจจุบันเนี่ย ในพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดก็มีทิศทางในการพัฒนาที่ดีขึ้นต้องสำนึกในบุญคุณพระองค์ท่านที่ได้ให้ความสำคัญของป่ารอยต่อห้าจังหวัดแล้วก็พยายามให้หน่วยงานเข้ามาช่วย ส่งเสริมอุ้มชู ชุมชนที่อยู่รอบป่าให้อยู่ดีกินดีขึ้นมากขึ้นนะครับ
จากตัวอย่างหนึ่ง ในพระราชกรณียกิจนานับประการเป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่พสกนิกรไทยทั่วทุกหมู่เหล่าว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไม่ทรงเป็นเพียง พระผู้เป็นที่พึ่งของปวงชนชาวไทยเท่านั้นแต่ยังทรงเป็นพระคู่บุญ คู่พระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ราชชนนีศรีสยาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทรงเข้าพิธีราชาภิเษกสมรสเป็นพระราชินีสิริกิติ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกหนึ่งปีต่อมาก็ทรงมีพระประสูติการพระราชธิดาพระองค์แรกคือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีขณะที่ประทับอยู่ณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อเสด็จนิวัตกลับประเทศไทยทรงได้มีพระประสูติการพระราชโอรสและพระราชธิดาอีกสามพระองค์ได้แก่ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีตามลำดับ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกทรงผนวดตามโบราณราชประเพณีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งสมเด็จพระบรมราชินี ให้ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และภายหลังเมื่อทรงลาผนวดแล้วสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการสถาปนาพระอิสริยศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอันมีความหมายว่าพระผู้ทรงเป็นที่พึ่งของประชาชน นอกจากจะทรงเป็นที่พึ่งของประชาชนชาวไทยในฐานะแม่ของแผ่นดินแล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ทรงจัดสรรเวลามาดูแลอภิบาลพระราชโอรสพระราชธิดาทั้งสี่พระองค์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ด้วยความรักความเอาใจใส่อย่างมิเคยขาดในฐานะพระราชชนนี ดังพระราชหัตถเลขาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเรื่องแม่ความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้ามีความผูกพันกับสมเด็จแม่มากที่สุดและได้คิดถึงความผูกพันความรักความหวังดีของท่านมาตลอดจึงได้เล็งเห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณและความสำคัญของท่านต่อชีวิตข้าพเจ้าอย่างประจักษ์แจ้ง ข้าพเจ้าจึงถือว่าตัวเองเป็นคนมีวาสนาสูงอย่างยิ่ง ที่มีแม่ที่สุดประเสริฐ ที่พระราชทานกำเนิดแก่ข้าพเจ้าทรงสุขทรงทุกข์ไปกับข้าพเจ้าทรงปรารถนาดีแนะนำแก้ไขปัญหาทุกอย่างแก่ข้าพเจ้า นอกจากจะทรงพัฒนาความรู้ความคิดอบรมศีลธรรมจรรยาและสอนให้พระราชโอรสและพระราชธิดาทรงเจริญวัยเป็นพลังของแผ่นดินแล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังทรงสนับสนุนให้ทุกพระองค์ศึกษาและพัฒนาไปตามความชอบและความถนัดของแต่ละพระองค์ด้วย แม้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะทรงมีพระราชกรณียกิจและพระราชภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรอีกนานับประการโดยมิเคยว่างเว้นในฐานะพระบรมราชินีนาถแต่ในฐานะพระราชชนนี ก็ทรงเป็นแม่ที่อบรมเลี้ยงดูลูกได้อย่างดีพร้อม เป็นยอดแห่งมารดาเป็นพระราชชนนีสีแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด งามพระราชกิจจานุกิจ นับจากวันแรกที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเป็นพระราชินีเป็นเวลากว่า หกสิบห้า ปี แห่งการทรงงานเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อชาติบ้านเมือง และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าโดยมิเคยว่างเว้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชปณิธานที่จะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจถวายงานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีพระราชประสงค์ที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้ถึงรากแก้วแก่นแท้ของปัญหา โดยเฉพาะเรื่องความเป็นอยู่ของราษฎรจากพระราชปณิธานอันแน่วแน่นั้น นำมาซึ่งพระราชดำรัสสำคัญพระราชดำรัสหนึ่ง ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานไว้เมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำพระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันก็จะสร้างป่า จึงเกิดเป็นโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับป่าอีกมากมายเช่น โครงการป่ารักน้ำโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าและคุณภาพชีวิตโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าในพื้นที่รอยต่อห้าจังหวัดเป็นต้น นอกจากพระราชปณิธานที่จะสร้างป่าซึ่งจะเป็นแหล่งต้นน้ำสร้างความอุดมสมบูรณ์และแหล่งบรรเทาวิกฤตการณ์ทางธรรมชาติเพื่อให้ประชาชนทั่วประเทศได้อยู่อย่างผาสุกสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังทรงตระหนักถึงความทุกข์ยากของราษฎรซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร ที่อาจได้รับผลกระทบจากสภาวะทางเศรษฐกิจจึงทรงหาทางส่งเสริมให้ราษฎรได้มีอาชีพเสริมเพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพึ่งพาตัวเองได้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อส่งเสริมให้ราษฎรผู้มีรายได้น้อยมีรายได้พิเศษ โดยจัดหาครูเพื่อสอนศิลปะหลายสาขาพระราชทานอุปกรณ์และวัสดุทั้งหมดโดยผู้มาเรียนไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆจากพระราชดำริที่จะฝึกราษฎรผู้มีรายได้น้อยให้มีทักษะและฝีมืองานช่างและงานประดิษฐ์เพื่อให้มีอาชีพเสริมสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ งานมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในวันนี้ ได้ก้าวมาสู่การดูแลสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมของชาติเช่นโขนอีกด้วย
ก็เมื่อสักประมาณสิบปีที่แล้วนะคะ สมเด็จพระเทพรัตน์ก็มากราบบังคมทูลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่า โขนเนี่ยไม่มีคนดู สมเด็จท่านก็ตกพระทัยบอกอ้าว ก็เห็นกรมศิลป์อะไรก็เล่นกันอยู่นึกว่า คิดว่าเรียบร้อยนะคะทูหม่อมก็รับสั่งว่าไม่อะมีแต่อยู่ในวงจำกัดนะคะสมเด็จท่านก็เลยรับสั่งบอกว่าอ่ะไม่มีใครดูงั้นแม่ดูเองแรกๆที่รับสั่งเลยก็คือแบบเอาเด็กๆมาเล่นด้วยนะบอกให้เอานักเรียนของวิทยาลัยนาฏศิลป์เพราะรับสั่งว่าอยากให้เด็กๆเนี่ยเขารู้สึก ประทับใจและเขาจะได้มีแรงบันดาลใจที่จะแบบพยายามตั้งใจเรียนแล้วก็อยากจะร่วมในการแสดงครั้งต่อๆไปแล้วก็ขอให้เขาภูมิใจเถอะว่าเขาเนี่ยจะเป็นผู้ที่สืบสานวัฒนธรรมของชาติ
ผมนายภูษณะฟอลัมดีครับ มาจากวิทยาลัยนาฏศิลปบุรีครับ ได้รับการคัดเลือกได้รับทุนโขนพระราชทานในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ในความรู้สึกของผมนะครับ ผมรู้สึกภาคภูมิใจมาก ที่สมเด็จพระราชินีนะครับ ท่านทรงดำริว่าจะรักษาโขนหรือสมบัติของชาติไทยเอาไว้ครับ ผมเลยอยากให้ทุกคนนะครับ หันมาสนใจโขน หันมารักโขนและ รักในพระราชินีครับ ที่ท่านทรงเล็งเห็นในความสำคัญของโขนครับ
จากตัวอย่างหนึ่งในล้านพระราชกรณียกิจและพระราชกิจจานุกิจน้อยใหญ่เป็นที่ประจักษ์แจ้งว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรและทรงสนพระราชหฤทัยปัญหาเรื่องต่างๆอย่างรอบด้านตั้งแต่ปัจจัยพื้นฐานของประชาชนจนถึงศิลปะวัฒนธรรมอันเป็นเครื่องแสดงความเจริญทางจิตวิญญาณของชาติทรงเป็นมหาราชินีผู้ทรงงามทั้งน้ำพระราชหฤทัยและงามพระราชกิจจานุกิจอย่างแท้จริง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน